ห้องครัวค่ะ อันนี้เคาน์เตอร์ครัวทำพิเศษสั่งทำเพิ่ม แนวสไตล์ loft อะค่ะ loft ลอย ชั้นเก็บของ ลูกค้าทำเพิ่มค่ะตรงส่วนนี้ แนว loft ในห้องครัว อันนี้ห้องครัวนะคะ แล้วก็ ไป ตัวไหนที่ connect ตัวบ้าน พื้น ลายหินอ่อนค่ะ เล่นแนวสีสันนิดหน่อย เราขึ้นไปชั้นบนนะคะ แต่ว่าบันไดไม่มี ก็อย่าเพิ่งขึ้นค่ะ กลัวค่ะ เดี๋ยวเตรียมถม ดินเพิ่ม อึ๊บ ถมดินรอบบ้านค่ะ อันนี้ภายนอก บริษัทชุติศาลาค่ะ ภายนอก เดี๋ยวเอาดินเอาไปเข้าตรงข้างๆ เพื่อเทให้ปรับพื้นให้เสมอกัน ทรงปัญญาค่ะ แล้วก็ แนวรั้ว แนวรั้วนะคะ กับโรงรถ
ဒီမှာအမရောက်တော့ဝါတော့ခွာတာအခေါ်တရားလောက်ရှိနေ။